เมื่อวันที่ 21 กันยายน 2564 กระทรวงแรงงานมอบอาหารปรุงสุกภายใต้โครงการครัวลุงตู่ครัวลุงป้อม โดยมีนายสุรชัยชัยตระกูล ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงาน นายเทพฤทธิ์อิทธิณรงค์ผู้ช่วยผู้ว่าการการแข่งชาติ และผู้ปฏิบัติงานการแข่งชาติ ร่วมมอบอาหารปรุงสุกพร้อมน้ำดื่มจำนวน 1,500 ชุด ให้กับผู้แทนผู้อยู่อาศัยในโครงการของการแข่งชาติ ในพื้นที่เขตดินแดงจำนวน 3 พื้นที่ พื้นที่ละ 500 ชุดได้แก่ โครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดงระยะที่ 1 อาคารแปลงจี โครงการแขกชุมชนดินแดง 1 และ 2 เพื่อนำไปช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง และผู้ป่วยติดเตียงที่ได้รับความเดือดร้อน จากสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ทั้งนี้กระทรวงแรงงานโดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน จะจัดทำข้าวกล่องให้กับผู้อยู่อาศัยของการแข่งชาติ ในพื้นที่เขตดินแดงเป็นระยะเวลา 1 เดือน ตั้งแต่วันที่ 13 กันยายน ถึง 12 ตุลาคม 2564 พร้อมแจกข้าวสารให้กับผู้อยู่อาศัยในชุมชนดินแดง ครัวเรือนละ 1 ถุง รวมทั้งสิ้นจำนวน 7,697 ถุง
กระทรวงแรงงานโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านสุชาติชมกลิ่นได้จัดโครงการปันน้ำใจสู่ชาวแฟลตดินแดงรอบกระทรวงแรงงานของเราคือด้วยจิตศรัทธาของผู้ประกอบการรายใหญ่ๆผ่านกระทรวงแรงงานมายังพี่น้องประชาชนท่านได้ฝากความระลึกถึงมาพี่น้องชาวแฟลตว่าในสถานการณ์โควิดเนี่ยท่านก็ต้องดูแลสุขภาพในขณะเดียวกันท่านก็ได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจเงินทองที่เคยได้รับก็ไม่ได้รับฉะนั้นท่านก็ให้กำลังใจและขอให้ทุกคนอดทนแล้วก็สู้ต่อไป
ครับวันนี้นะครับก็ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับท่านสุชาติชมกลิ่นนะครับก็ได้ลงพื้นที่ดินแดงนะครับเพื่อที่จะ นำข้าวสารจำนวน 7,700 ถุงนำมามอบให้ชาวดินแดงนะครับซึ่งทางการแห่งชาตินะท่านผู้ว่าทวีพงษ์วิชัยดิษฐนะท่านก็ได้ให้ผมมาต้อนรับท่านรัฐมนตรีนะครับซึ่งรัฐมนตรีเนี่ย ได้มีการแจกข้าวสารวันนี้ 7,700 แล้วก็ได้มีการแจกอาหารปรุงสุกนะครับซึ่งผลิตจาก คนในชุมชนเองนะครับเป็นการส่งเสริมอาชีพและก็เพิ่มรายได้คนชุมชนได้มีอาชีพในช่วงที่เกิดสภาวะวิกฤต โควิดนะครับโดยเริ่มแจกมาตั้งแต่วันที่ 12 กันยานะครับไปครบ 30 วันก็วันที่ 13 ตุลาคม ซึ่งวันนี้นะท่านก็ได้ลงพื้นที่นะครับ3 จุดจุดแรกที่ท่านจะลงก็คือแปลงจีนะครับจุดที่ 2 ก็จะไปตรงแฟลต8ชั้นนะจุดที่3ถึงจุดสุดท้ายเนี่ยก็ลานกีฬา 51-53 นะครับการแข่งชาติเองเนี่ยก็ขอขอบคุณนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านสุชาติชมกลิ่นนะครับที่ให้ความสนใจนะกับชุมชนของการแข่งชาตินะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านด้วยนะครับขอบคุณครับ